อันนี้เราจะมาต่อนะครับสายไฟยกหัวฉีดสำหรับ Nouvo เอส เอ็กซ์ หรือตระกูล Yamaha นะครับ อันนี้เราเริ่มจากเส้นสีน้ำเงินกับส้มก่อนละกันนะครับ อันนี้คือปลั๊กหัวฉีด ดึงปลั๊กหัวฉีดออกมาจากตรงนี้ ด้านในนะครับ ดึงออกมาก็จะได้ปลั๊กออกมานะครับ ก็มีเส้นสีแดงคาดดำกับส้มคาดดำ แดงคาดดำนะครับ ก็คือเอาเส้นสีแดงนะครับ ใช้ตลับหนีบกดเข้าไปนะครับ ต่อไปนะครับ เส้นสีส้มคาดดำนะครับ เราใช้กรรไกรตัดออกจากกันเป็นสองฝั่งนะครับ เส้นสีส้มนะฮะกลับขึ้นไปหากล่องข้างบนเมนรถ เส้นสีน้ำเงินมาที่ปลั๊กหัวฉีดนะครับ ต่อไปอีกเส้นหนึ่งก็เส้นสีเขียวก็ลงดินนะครับ พอต่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยดึงดูนะครับว่ามันหลุดจากกันหรือเปล่า เสร็จแล้วถ้าไม่หลุดปุ๊บเราก็นะครับ เสียบเข้าไปตามเดิมนะครับ พอเสียบตามเดิมเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ คราวนี้เราก็มาดูเรื่องของกล่องนะครับ เรามาดูเรื่องของกล่องนะครับ อ่า นะครับ อันดับแรกนะครับ เริ่มจากการเสียบสายเข้าหากันก่อนแล้วสตาร์ทดูซิว่าติดไหมอ่าติด ดึงออกกล่องดับนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดกุญแจแล้วเราก็มาเสียบเข้าไปที่ตามเดิมนะครับ เราก็เรามาดูเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ไฟ power จะทำงาน สตาร์ทรถนะครับ พอสตาร์ทรถปุ๊บ ไฟ power จะทำงานนะครับ อ่า ก็แสดงว่าใช้งานได้ตามปกตินะครับ เสร็จแล้วเรื่องของของการปรับโหมดนะครับ ปรับโหมดก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ศูนย์ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ซ็อกเก็ตที่แรกนะครับ จะมี หนึ่ง สอง สาม นะครับ อันนี้คือ ศูนย์ถึงห้าสิบ อันนี้คือ ห้าสิบถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉะนั้นเริ่มแรกจาก ศูนย์ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน เสร็จแล้วเราก็มีการปรับน้ำมันนะครับ จากบางไปหาหนา ก็คือจากขวามือไปหาทางซ้ายมือนะครับ แค่นี้ก็เป็นที่เรียบร้อย แต่กรณีรถวิ่งวิ่งไประดับกล่องเสียนะครับ ดึงกล่องออกนะครับ เสียบแจ็คเข้าหากัน จะกลับสู่โหมด standard ของเครื่องยนต์ทันทีนะครับ โอเคสำหรับตระกูล Yamaha นะครับ ก็จะต่อแบบนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็ขอบคุณครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ